หลายครั้งนะคะที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของจังหวัดจันทบุรี จะเร่งพร่องน้ำออกสู่ทะเล โดยคลองภักดีรำไพค่ะ ซึ่งเป็นคลองที่ใช้ผันน้ำเพื่อตัดมวลน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมนะคะ ลดวิกฤตที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่เศรษฐกิจของเมืองจันทร์
ปลายเดือนกรกฎาคม 2567 เกิดฝนตกจนมีปริมาณน้ำฝนสะสมจำนวนมาก จากพื้นที่ตอนบนลงมาสมทบกับมวลน้ำในแม่น้ำจันทบุรี จนชาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์หวั่นว่าจะเกิดน้ำท่วมบ้านและพื้นที่เศรษฐกิจอีกหรือไม่เพราะน้ำที่มากจนเกือบเอ่อล้นตลิ่ง
ก็กังวลครับพี่กังวลมาก เพราะว่ามีแต่ข่าวมาว่าข้างบนฝนตกเยอะมาก มีน้ำข้างบนก็เยอะมาก มีหลายทางมาอย่างเงี้ยครับพี่ก็กังวล คอยดูระดับน้ำบ้าง คอยฟังข่าวจากทางญาติข้างบนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะมีญาติทางข้างบนอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ คอยส่งมาว่าเออข้างบนฝนเยอะนะข้างบนมีน้ำเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คอยรับข่าวจากญาติบ้างจากทางสื่อบ้างอย่างนี้
แต่ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลก่อเกิดโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือคลองภักดีรำไพคลองที่ช่วยผันน้ำจากพื้นที่อำเภอมะขามและอำเภอเขาคิชกูฏไม่ให้ตัดผ่านเข้าตัวเมืองจันทร์ทั้งหมด ช่วยตัดยอดน้ำกว่า 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้กว่า 10 ปีที่ผ่านมาชาวบ้านกังวลเรื่องน้ำท่วมน้อยลง
ก็ตั้งแต่มีคลองบายพาสนะครับคลองภักดีรำไพเนี่ยของในหลวงของร.9ครับ ท่านขึ้นมาก็ช่วยได้เยอะเลยไม่ได้ท่วมมาเลยหลังจากมีคลองนั้นมา น่าจะลดตลิ่งอย่างเดียวครับไม่ขึ้นถนนมาขนาดนั้นนะฮะ ไม่ขึ้นถนนมาเลยไม่เคยท่วมเลยครับตั้งแต่มีคลองมาช่วยได้เยอะมากเลยครับ เพราะว่าอย่างเช่นครั้งล่าสุดนะครับที่ว่ามีน้ำขึ้นมาทุกคนก็คิดว่าท่วมยังไงก็ท่วมแน่ๆถ้าเกิดไม่มีคลองบายพาสช่วย เพราะคลองบายพาสนี่ช่วยได้เยอะมากว่าพอระบายน้ำออกได้ มันปิ่มๆแล้วครับแถวริมน้ำนั้นมันปิ่มๆจะขึ้นแล้วแต่ว่ามีพอดีมีคลองบายพาสเนี่ยช่วยได้ เลยทำให้ชุมชนริมน้ำเนี่ยรอดได้รอดจากน้ำท่วมได้ครับไม่โดนน้ำท่วมรู้แค่ว่าแบบถ้าเกิดไม่มีท่านที่ชุมชนริมน้ำนี่ก็น่าจะเดือดร้อนกันเยอะฮะ ทั้งชุมชนใช่
เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้พื้นที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ทำมาหากินนานเกือบ10 ปีอยู่ใกล้กับแม่น้ำจันทบุรีมาโดยตลอด บอกว่าฝนที่ผ่านมาหวั่นใจว่าน้ำจะท่วมอีกหรือไม่และแม้จะมีการเปลี่ยนเป็นธงเหลืองแจ้งเตือนเฝ้าระวังแต่ก็มั่นใจว่าคลองภักดีรำไพสามารถช่วยคนจันทร์ได้เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา
รอด เนี่ย นิดเดียวเองพี่ ถ้าไม่ได้ของภักดีก็แย่เลยฮะ นานคงเละไปแล้วพี่ ถ้าไม่มีคลองภักดีคงท่วมทุกปีแล้วครับ ของผมที่จำความได้คือปี 42 เพราะบ้านอยู่ริมน้ำพอดี ท่วมหนักเลยพี่ 5 วัน 6 วันเลยครับ มีปีนี้ปีแรกเองที่ว่าเฉียดเฉียด ที่ว่าจะท่วมไม่ท่วม ปีนี้ครับ นั้นทุกปีสบายใจได้เลยพี่ ก็ต้องรักษาความสะอาดคลองเนาะ ที่ทำได้ก็เท่านี้พี่ รักษาความสะอาดดูแลคลอง แม่น้ำจันทร์ เท่าที่จะทำได้ครับต้องขอบพระคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 มากเลยครับ ที่ช่วยเหลือชาวจันทบุรีครับ ซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นครับ
คลองภักดีรำไพเป็นเครื่องยืนยันถึงพระปรีชาญาณและพระเมตตาของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชนและทรงพยายามหาวิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ สืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริให้เกิดความสมบูรณ์มั่นคงและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติ ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน